ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Regeneration ใหม่ทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนี่เป็นไงนะครับผมนะฮะเสียงพอได้อยู่ไหมนะครับผมนะพี่กิตโทนเออพิจารณาทีเอาเรื่องผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพี่เสียงพี่เป็นอะไรแปลกๆนะครับผมนะฮะไม่ต้องตกใจไปนะครับผมนะฮะมันกลับมาอีกแล้วนะครับผมนะอาการเป็นหวัดเป็นไข้นะครับผมนะฮะไม่รู้จักหายสักทีนะครับผมนะฮะจะเป็นอะไรกันนักกันหนาก็ไม่ทราบนะครับก็ไปด้วยนะครับผมในเรื่องของเสียงของเรานะครับผมนะฮะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับฮาคิสังเกตนะครับผมนะฮะในฉบับ V หนึ่ง แล้วก็ V สอง ว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับผมนะฮะน่าใช้กว่ากันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยเดียวนะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับฮาคิ V สอง กันก่อนนะครับผมนะฮะซึ่งฮาคิ V สอง ของเราเนี่ยจะบอกเลยนะครับว่าเป็นการมองเห็นที่แบบค่อนข้างที่จะแบบสว่างใสกิ๊กเลยนะครับผมนะฮะอ่าดูสังเกตดีๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่จะเทียบให้ดูนะครับว่าทางด้านของฮาคิสังเกต V หนึ่ง นะครับผมกับ V สอง เนี่ยมันต่างกันตรงไหนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่หาจุดก่อนนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับอย่างจุดนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะเราจะมองทางซ้ายหรือทางขวาเนี่ยนะครับผมนะฮะสังเกตดีๆคือแบบเออเราจะเห็นผู้เล่นนะครับผมนะได้ไกลขึ้นนะครับผมนะรวมทางด้านของวิสัยทัศน์นะครับผมนะฮะในยามค่ำคืนเนี่ยเราก็จะมองเห็นได้ชัดขึ้นแล้วก็ใสแจ๋วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะเอออีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการมองเห็นระยะใกล้นะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนะสามารถรู้เลเวลได้นะครับผมนะฮะรวมถึงทางด้านของหมัดนะครับผมนะผลปีศาจแล้วก็อาวุธที่ใช้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะข้อดีอย่างหนึ่งนะครับผมนะของฮาคิสังเกต V สอง นะครับผมนะฮะนั่นก็คือการหลบหลีกนะครับผมนะฮะมันจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมนะฮะสังเกตได้นะครับผมโตลองตีพี่ดิอ่าเห็นไหมฮะสังเกตดีๆนะครับผมนะฮะมันจะมีสต็อกอยู่ประมาณเก้านะครับผมนะฮะก็คือเก้าครั้งเลยนะครับผมนะเพื่อนหรือว่าศัตรูเนี่ยจะตีเราไม่โดนเลยนะครับผมนะฮะถือว่าดีนะครับผมนะฮะแล้วก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมนะฮะแล้วก็ระยะการมองเห็นเนี่ยจะไกลมากๆเลยนะครับผมนะฮะก็คือประมาณนี้เลยนะครับผมนะฮะเออเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหไกลมากเกินเกินแล้วผมนะฮะโอ้ยจะสุดก่อนแล้วนะครับผมนะฮะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปอยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่ามันจะมองเห็นอยู่หรือเปล่านะครับอันนี้คือเกาะเดียวกันนะครับผมนะฮะลองเปิดดูนะครับอ่าระยะนี้น่าจะไม่ถึงแล้วนะครับผมนะฮะถือว่าไกลมากนะครับผมนะระยะการมองเห็นแบบมาตรฐานนะครับก็น่าจะประมาณช่วงนี้นะครับผมนะก็คือมองเห็นศัตรูอยู่นะครับผมนะถือว่าไกลมากนะครับผมนะฮะฮาคิสังเกต V สอง นั่นเองนะครับผมนะแต่นะครับผมนะฮะมันสามารถทำให้ไกลกว่านี้ได้โดยการที่นะครับผมนะฮะใส่ผ้าคลุมคาตาคุริเข้าไปนะครับผมนะฮะอ่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนแบบนี้นะครับหลังจากใส่แล้วนะครับผมนะฮะระยะการมองเห็นเนี่ยนะครับผมนะฮะมันแทบจะเทียบเท่าทางด้านโอ้โห ดูฮะคือน้องนะครับผมนะอยู่คนละเกาะกับพี่ก็คือยังมองกันเห็นได้นะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่นะครับผมนะจะไปอยู่ทางด้านของท่าเกาะเรือทุยท่าเรือนะครับผมนะฮะเดี๋ยวดูซิว่าจะมองเห็นไหมโอ้โหยังมองเห็นอยู่นะครับผมนะฮะก็คือแบบว่ามันห่างไกลกันมากนะครับผมนะฮะสังเกตเห็นไหมครับผมนะฮะคือน้องย้ายจากเกาะนู้นมาเกาะนี้นะครับผมนะก็ยังมองเห็นอยู่ดีนะครับผมนะฮะและนี่เป็นข้อดีของทางด้านของฮาคิสังเกต V สอง นั่นเองนะครับคุณผู้ชมฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับฮาคิสังเกต V สอง ของเรานะครับผมนะฮะข้อดีก็คือแบบว่ามองเห็นได้ไกลนะครับผมนะฮะแล้วก็รู้ศัตรูว่าเออศัตรูเนี่ยนะครับผมนะใช้ดาบใช้หมัดอะไรด้วยนะครับผมนะอะไรประมาณนี้นะครับต่อมาเดี๋ยวเรามารีวิวทางด้านของฮาคิสังเกต V หนึ่ง กันบ้างนะครับผมนะฮะว่าน่าใช้อยู่ไหมนะครับผมหรือว่าต้องรีบเปลี่ยนมาใช้ทางด้านของฮาคิสังเกต V สอง กันเลยนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะน่าใช้อยู่หรือเปล่านะครับผมนะฮะไปติดตามกันเลยครับตัดมานะครับผมนะตอนนี้เราอยู่ใน ไอ ดี ไก่ของพี่นะครับผมนะฮะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตขึ้นไปข้างบนก่อนเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูทัศนวิสัยในการมองเห็นกันนะครับผมว่ามันมองเห็นขนาดไหนนะครับผมนะฮะเห็นไหมครับผมนะสังเกตดีๆนะครับผมนะทัศนวิสัยในการมองเนี่ยนะครับผมในยามค่ำคืนก็จะดูแบบโอ้โหมืดตึ๊บเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหมองไม่เห็นขนาดเพื่อนยืนอยู่ตรงนู้นยังมองไม่เห็นเลยนะครับผมนะฮะคือต้องเปิดต้องปิดใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอ้โห ใครที่มีฮาคิสังเกต V หนึ่ง นะครับผมแนะนำว่าต้องให้ทำฮาคิสังเกต V สอง ด่วนเลยนะครับผมนะเพราะว่าการมองเห็นเนี่ยในยามค่ำคืนนะครับผมนะมันดูสว่างจ้ากว่ากันเยอะเลยนะครับผมนะการมองเห็นเนี่ยมันแจ่มใสกว่ากันเยอะนะครับผมนะฮะเออก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะในการมองเห็นนะครับผมนะฮะมองไม่ค่อยชัดเบลอๆยังไงก็ไม่รู้คุณผู้ชมฮะเออแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือการมองเห็นของในตัวนะครับผมนะเราแทบไม่รู้เลยว่าศัตรูนั้นใช้ไอเทมอะไรใช้ผลปีศาจอะไรใช้หมัดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะบอกเลยนะครับผมนะใครที่ใช้อยู่นะครับผมนะแนะนำว่าให้อัพเป็นทางด้านของ V สอง ให้หมดเลยนะครับผมนะจะดีมากๆนะครับผมนะฮะต่อมานะผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการหลบหลีกกันบ้างนะครับว่ามันมีเท่าไหร่นะครับผมนะอ่ะพร้อมครับผมนะฮะตีเฮ้ยเดี๋ยวมีเท่าไหร่นะ เฮ้ยมีแค่สี่เองเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ <laughs> คือทำไมมันน้อยจังนะครับผมนะฮะก็คือแบบว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับผมนะแต่รู้สึกว่า V สอง เนี่ยจะมีประมาณเก้านะครับผมนะฮะก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับผมเรื่องของการมองเห็นนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าระยะมันหลุดแค่ไหนนะครับผมนะฮะอ่ะลองเดินมาเรื่อยๆครับประมาณนี้ประมาณโอ้อาเรียบร้อยนะครับผมนะฮะแค่นี้ก็คือหลุดระยะแล้วนะครับผมนะฮะโอ้โหไกลมากๆนะครับคุณผู้ชมถามว่า V หนึ่ง กับ V สอง อันไหนดีกว่ากันนะครับผมนะคงไม่ต้องพูดแล้วนะครับผมนะฮะว่า V สอง มันดีกว่าขนาดไหนนะครับผมนะฮะเออและที่สำคัญนะครับผมนะฮะการหลบหลีกเนี่ยนะครับผมนะสามารถหลบหลีกได้สูงสุดน่าจะประมาณ ห้าถึงหก ครั้งนะครับผมนะฮะของพี่เนี่ยน่าจะประมาณแบบฝึกมาน้อยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะฮะก็มีแค่สี่เองนะครับผมคุณผู้ชมฮะโอเคผมในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฮะก็สรุปย่อๆคร่าวๆแล้วกันนะครับผมนะว่าเป็นทางด้านของฮาคิสังเกต V สอง เนี่ยนะครับผมนะน่าใช้มากกว่าเยอะเลยนะครับผมนะฮะแต่ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมนะสำหรับใครที่ใช้ฮาคิสังเกต V หนึ่ง อยู่เนี่ยนะครับผมนะสามารถพัฒนาไปได้นั่นเองนะครับผมเป็น V สอง อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเราไม่ได้มาลงรายละเอียดเรื่องของการทำ V สอง นะครับผมนะใครอยากให้พี่สอนทำนะครับผมนะฮะก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับผมนะฮะที่สุดนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมนะฮะสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณน้องโตด้วยนะครับ
So you're still thinking.